ก็หวานเจี๊ยบกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้เนาะก็เป็นทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเอาชนะทางฝั่งของพีมัตไปได้ถึง4-0นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าบอลคู่นี้มันเป็นบอลแพ้ทางกันและสำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากในการ1คู่นะครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลูตัน ทาวน์นะครับเจอกับ Burnley 2ทีมนี้นะครับเป็นทีมที่ตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันทั้งคู่นะครับก็อาจมีนักเตะบางตำแหน่งนะครับที่แยกย้ายกันไปเติบโตเนาะ อย่างแรกเรามาดูกันในเรื่องของ head to head ก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของ Burnley นะครับที่เหนือกว่าเจอกัน3ครั้งนะครับ Burnley ชนะไป2และก็เสมอ1นะครับและเราไปดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดนะปัจจุบันกันได้เลยนะครับ2ทีมนี้ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับก็มีเกมเคาะสนิมกันมาบ้างแล้วเนาะทางฝั่งของเจ้าบ้านลูตัน ทาวน์นะครับผลงานของพวกเขาทำออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนก็ต้องบอกว่าไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับ2นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมการรุกเนี่ยยังไว้ใจได้อยู่นะครับมีประตูให้เห็นแทบทุกนัดเลยเนาะ เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับ2ทีมนี้ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่จากสถิตินะครับเป็นทางฝั่งของลูตัน ทาวน์เนี่ยเมื่อเจอกับ Burnley นะครับ เอาชนะทางฝั่งของ Burnley ไม่ได้เลยสักครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ Burnley ได้เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับก็มาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ